พวกเราทุกคนจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับโรคโควิด สิบเก้า ให้ปลอดภัยครับ ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ สบค จึงได้ออกมาตรการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาล ป้องกันตนเองขั้นสูงสุดตลอดเวลาของทุกคนให้ปลอดภัยจากการติดโควิด สิบเก้า แม้ยังไม่พบว่ามีความเสี่ยง ให้ทุกคนคิดเสมอว่าเราอาจติดโควิด สิบเก้า โดยไม่รู้ตัวและไม่มีอาการ ด้วยวิธีปฏิบัติ สิบ ประการครับ หนึ่ง ออกจากบ้านเมื่อจำเป็นเท่านั้น สอง เว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรจากบุคคลอื่นทุกสถานที่ทุกกิจกรรม สาม สวมหน้ากากอนามัยและทับด้วยหน้ากากผ้า ให้หน้ากากทั้งสองชั้นกระชับสนิทกับใบหน้า ปิดทั้งจมูกและปากตลอดเวลาเมื่ออยู่ในสถานที่มากกว่า สอง คน สี่ ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง หลังสัมผัสวัตถุสิ่งของร่วมกัน ต้องคิดว่ามีคนอื่นที่ติดเชื้อสัมผัสหรืออาจสัมผัสมาแล้ว ห้า หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่สวมใส่อยู่ รวมทั้งใบหน้า ตา ปาก จมูก โดยไม่จำเป็น หก ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง เช่นผู้สูงอายุผู้มีโรคเรื้อรัง ให้เลี่ยงการออกนอกบ้าน เว้นแต่จำเป็นให้ออกนอกบ้านน้อยที่สุด และใช้ระยะเวลาสั้นที่สุด เจ็ด ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อพื้นผิวที่ถูกสัมผัสบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้หรือสิ่งแวดล้อมด้านกายภาพ แปด แยกของใช้ส่วนตัวทุกชนิด ไม่ควรใช้ของร่วมกับผู้อื่น เก้า เลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ ควรแยกรับประทานอาหารกับบุคคลอื่น หรือหากรับประทานอาหารร่วมกัน ต้องเป็นสมาชิกในครอบครัวเท่านั้น ให้ใช้ช้อนกลางส่วนตัว และ สิบ ถ้าท่านมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ ควรแยกตัวจากผู้อื่นประมาณ สอง สัปดาห์ และตรวจเบื้องต้นด้วย เอ ที เค หลังการสัมผัสโรคประมาณ สามถึงห้า วัน ถ้าไม่พบการติดเชื้อ ให้ตรวจซ้ำใน สามถึงห้า วัน หรือเมื่อมีอาการ การป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาล ถือเป็นมาตรการป้องกันการติดโควิด สิบเก้า คล้ายกับวัคซีน แต่เป็นวัคซีนที่ไม่ได้อยู่ในขวด ซึ่งจะช่วยป้องกันการติดโควิด สิบเก้า ได้ดีที่สุดครับ